แล้วครับมาดูกันว่าครับมาดูกันว่าครับ วันที่สิบแปดวันที่สิบแปดทับ ห้าทับหกแปด เรามีอะไรกันให้ดูครับ สิบแปดทับห้าทับหกแปดครับผมมาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ สิบแปดทับห้าทับหกแปดครับผมมาแล้วครับ ฮานอยทั่วไปครับอ่าเฉพาะกิจกาชาดปกติ วี ไอ พี ครับผมเฉพาะกิจกาชาดปกติ วี ไอ พี หน่อยสามัคคีหน่อยพัฒนาลาวสามัคคีลาวพัฒนา ร่วมกันอยู่นี่ครับมาแล้วมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูเพื่อเป็นแนวทางครับ อ่าดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ สนุกสำราญใจครับ มาแล้วครับ หนึ่งแปดครับหนึ่งแปด สิบแปดทับห้าทับหกแปดสิบแปดทับห้าทับหกแปดครับผมเปิดหัวด้วย แมวน้อยอืม เปิดหัวด้วยแมวน้อยครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ครับ เออ หกเจ็ดสองเจ็ดสองหกเจ็ดหกสองหกเจ็ดสองหกเจ็ดหกสองครับผมหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าห้าครับอ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เราไปเรื่อยๆครับมาครับอดงนาเพลินครับวันที่สิบแปดกันบ้างครับผม อืม วันที่สิบแปดของอดงนาเพลินมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ อ่าหนึ่งวันที่สิบแปดทับห้าทับหกแปดสิบแปดทับห้าทับหกแปดครับผมสี่ศูนย์สองศูนย์สองสี่ศูนย์สี่สองสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์สี่สองครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดขัด ก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะโทรศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าโทร ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าโทรศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้าครับผมมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อ่า สิบแปดทับห้าทับหกแปดสิบแปดทับห้าทับหกแปดครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เออสิบแปดทับห้าทับหกแปดครับผมนะครับ สู่เอ่อ สี่ศูนย์สองศูนย์สองสี่ศูนย์สี่สองสี่ศูนย์สองศูนย์สองสี่ศูนย์สี่สองห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้า เจ็ดห้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไปดูอีกครับดูไปเรื่อยๆครับดูไปครับ สิบแปด อืมสิบแปดทับห้าทับหกแปดครับลาว อ่ามาแมนครับ ไปวันที่สิบเก้ากันบ้างครับ สิบเก้าทับห้าทับหกแปดมานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับชอบก็จัดขัด ก็ผ่านกันได้เลยนะครับ สิบเจ็ดทับห้าทับหกแปดครับผมมาเลยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าครับผม สิบเก้าทับห้าทับหกแปดกับลาวพัฒนาลาวพัฒนามานะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ สิบเก้าทับห้าทับหกแปดครับผม มาแล้วครับ ห้าสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์ ห้าสองห้าครับผม ครับมาก็จบประจัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับเอาชอบก็ จัดขัดก็ผ่านครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ ดูเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม สิบเก้าทับห้าทับหกแปดสิบเก้าทับห้าทับหกแปดครับผม ลาวพัฒนาลาวพัฒนาแมวน้อยแมวน้อยครับ นี่ครับสิบเก้าทับห้าทับหกแปดลาวพัฒนาแมวน้อยครับผมชอบก็ ตัดขัดก็ผ่านครับไปดูของอดุงนาเพลินแป๊บหนึ่งครับ อืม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 อ่า อืม มาดูกันว่าสิบเก้าทับห้าทับหกแปดมีอะไรกันบ้างครับผม อดุงนาเพลินครับทีนี้อดุงนาเพลินครับเป็นลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผมมาแล้วครับ หกสามสี่หกสามสี่สามสี่หกสามหกสี่หกสามสี่หกสามหกสี่ครับผม นะมาครับจอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม กับลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับ โทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองกันเกียรติสามารถโทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าเหมือนเดิมครับ อ่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ หกสามสี่สามสี่หกสามหกสี่หกสามสี่หกสามหกสี่ครับผม นี่ครับอ่ะ หกสามสี่หกสามหกสี่ครับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับโทรศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าครับ โทรศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าเหมือนเดิมครับผม อืม กับลาวพัฒนาครับโทรศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ วันที่สิบเก้าครับผมสิบเก้าครับ ดูเลยนะครับวันที่สิบเก้ามาแล้วมาแล้วครับผม สิบเก้า ทับ ห้าเอาคือผมปิด สิบเก้าทับห้าทับหกแปด สิบเก้าทับห้าทับหกแปดครับผม มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลย ไปครับ อืมน้าวที่ยี่สิบ ไปอีกวันหนึ่งบอกครับไปอีกวันหนึ่งครับ จะให้ดูครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับสิบเจ็ดครับ วันที่ยี่สิบครับ มานะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบทับห้าทับหกแปดครับผมยี่สิบทับห้าทับหกแปด ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับนะครับ บอกกันตรงๆว่าดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ มาแล้วครับ ยี่สิบทับห้าทับหกแปดยี่สิบทับห้าทับหกแปดฮานอยทั่วไปครับฮานอยทั่วไปครับ หกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หกเก้าครับผม ตัวกันมี หนึ่งสี่ ห้าเก้าหกหกครับผมแมวน้อยแมวน้อยอดงนาเพลินเหมือนเดิมเจ้าเดิมเจ้าเก่าครับผมมาแล้วครับ อืมอดงนาเพลินเจ้าเดิมเจ้าเก่าครับมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผมไม่ได้ว่ากันครับ อืม วันที่ยี่สิบทับ ห้าทับหกแปดยี่สิบทับห้าทับหกแปดครับ มาแล้วครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ หกเก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หกเก้า หกเก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หกเก้าอู้ครับ หนึ่งสี่ห้าเก้าหกหกครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ดูนี่เลยครับ ยี่สิบทับห้าทับหกแปดครับยี่สิบทับห้าทับหกแปดมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ อาน้อยทั่วไปหาน้อยทั่วไปครับผม สามหกห้าหกห้าหกสามหกห้าสามหกห้าหกสามหกห้าครับผม ตัวกันเก้าสองแปดหก แปดห้าครับ โทรศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดสามห้าอดงนาเผิดเหมือนเดิม ครับผมเหมือนเดิมครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน กันได้เลยนะครับ เลยนะครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญมีความสุขความสบายครับผมสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ